แทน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  สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครที่ โคตรเทพที่สุดของฮั่นจากเกม Kingdom Story ครับ ชื่อว่าลิโป้ครับ ที่มีแม่งทุกเกมเลยครับ ที่มีตัวละครสามก๊กลิโป้ต้องโผล่มาครับ แล้วมันเก่งยังไงฮะ ก็เริ่มง่ายๆนะ stat เริ่มต้นเนี่ยครับ พันสองห้าสิบสี่คือแบบ top ของเกมแล้วล่ะ มีสองคนที่มีคนที่พอยัดอัดกันมาได้คือจูล่งที่ออกมาในตอนนี้นะ ถ้าไม่ได้จูล่งคือนี่เก่งสุดเกมแล้วจริงๆ stat อย่างเดียว คือกล้ามเนื้อปุ๊บเดินไปหวดหน้าได้เลย และดูนี่ครับ ผสมขุนพล มึงจะยาวไปไหนครับ เซตไหนที่สุดแม่ทัพฮั่นครับลิโป้งันเหลียงบุญทิวโกซุนหัวหยงต่างโตกาเซียงครับ อาจจะเป็นลิโป้บุญทิวงันเหลียงโกซุน กาเซียงต่างโตอะไรก็ว่าไปครับเท่าที่มี แต่ถ้ามีก็เนี่ยดีสุด หมาป่าแห่งชื่อเหลียงครับลิโป้ฮะหัวหยง โกซุนบวกโจมตีแปดเปอร์เซ็นต์ ใจเย็นนะ ถ้านี่มีลิโป้หัวหยงโกซุนเนี่ยนะมีชื่ออยู่เนี่ยลิโป้หัวหยงโกซุนเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือลิโป้หัวหยงโกซุนอีกรอบบวกอีกแปดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ข้ามไป ลิงฉีข้ามไปฮะไม่ได้ใช้หรอก อันนี้ถ้ามีเตียวเซียนหมูต่างตัวอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ไม่อันนี้มันติดต้องใช้ลิยูฮะมันขัดขัดลาบ ก็คือเอาง่ายๆครับสองอันเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นี่อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปด สิบแปดบวกด้วยหารยี่สิบสองโจมตีบวกขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แค่ stat นี่ก็ตบหน้าแหกแล้วครับ นี่คือเทพสุดของฮั่นนะฮะ ไปดู skill กันดีกว่าครับ ลิโป้ stat ดีแต่ skill อาจดูไม่มันด้อยไปนิดคือวิญญาณแห่งราชาครับศัตรูสองแถวหน้าโดน damage แปดครั้งเลือดออกพร้อมกับลม มันมันก็ไม่ด้อยนะ อันดับสองครับ ศัตรูติดหวาดกลัว ต้านทานความมืดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองวิซึ่งทีมนี้มันค่อนข้างเป็นไฟเยอะ มีมืดก็กาเซียง ซึ่งก็ถ้าเกิดโดนอาริโป้ไปแล้วโดนกาเซียงปาไพ่ก็ลาก่อยฮะ เก่งทั้งสอง skill เลยเลือดบ้าคลั่งคนตายหนึ่งคนจะตีบวกขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่า อัปเกรดแล้วมันจะบวก damage หรือบวก เวลาแต่ดูแล้วน่าจะบวก damage มากกว่าซึ่ง สู้กันอะตายอยู่แล้ว มันไม่ได้บอกว่าฝั่งไหนตายด้วย ถ้าหมายความว่าถ้ามันยืนข้างหน้าแล้วมีคนตายสักสามคนบวก สามเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีกจะแรงไปไหน เชื่อมาป่ะครับเริ่มต้นปุ๊บศัตรูตัวล้ม เดี๋ยวนะ เข้าเกมมาเจอหน้าปุ๊บศัตรูตัวล้ม ทำ damage สี่ครั้ง และติดเลือดออกด้วย คือเข้าเกมมาปุ๊บใคร combo ลงปุ๊บแม่งติดเลย โคตรโกงอ่ะเอาจริงๆคือลิโป้นี่ยังไงทำเจ็ดดาวสถานนี้ไม่มีคำว่าหกดาวให้กับมันมันเก่งมากเก่งโคตรเก่งที่สุดเก่งแบบขี้โกงใครๆก็อยากได้มันซื้อ ไอ ดี กันเป็นหมื่นเป็นเป็นพัน จบการรีวิว เก่งจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงมันดีคือ เข้าเซตก็เก่ง ยืนคนเดียวก็เก่ง ทำอะไรก็เก่ง หายใจเข้าออกก็เก่ง เทพสุดของฮั่นครับตัวนี้ เล่นฮั่นมีลิโป้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องไปก๊กอื่นแล้ว แต่ถ้าเกิดมีลิโป้เล่นไหม ก็เล่นฮั่นได้ผมก็เล่น แต่ถ้ามีลิโป้มันจะชีวิตจะดีขึ้นเยอะประมาณ คนเล่นฮั่นมีลิโป้เนี่ยเหมือนแม่งขับเฟอร์รารี่อ่ะ คนเล่นฮั่นมีลิโป้เหมือนขับ ซาเล้งอะ <laughs> ต่างกันเยอะครับ ก็ขอจบการรีวิวลิโป้เท่านี้นะครับ โคตรเทพเมฆขิงขิงประจำก๊กฮั่นครับ สวัสดีครับ